กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยเราอยู่ในเกม Minecraft นะครับวันนี้จะมา มาดูครับไปไปจะไปไปดูไปดูไปดู มาดูยามาโตะนะครับมายาโตะมายาโตะกับมามายาโตะยานด้วยนะครับ ครับสามสองหนึ่ง <laughs> คนละเพลง โอเค น้องเพลงเสร็จแล้วไม่เป็นไร <laughs> นี่ครับ ตัวเรือก็เป็นประมาณนี้นะมันก็ไม่มีอะไร นะครับ เนี่ยก็ไม่มีอะไรเดี๋ยว แตกต่างกันนิดนึง นะดูดูแดดมันก่อนแดดมันมันน่าจะเป็น แดดนี้มั้ง เดี๋ยวนะขอแก้แป๊บขอแก้ ก็เพราะว่าทำผิดครับผม ตึ๊ดตึ๊ด ไม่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 มันต้องเป็นแบบนี้ ก็คือว่าโอ้ ครับมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ปะ เห็นไหม โอเคเท่านี้แหละมันน่าจะเป็นแบบนี้ นี่ โอเคมายาโตยานก็เป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรนะอันนี้มายาโตะไม่ไม่ยาโตเฉยๆ อันนี้มายาโต ยามาโตยาน อันดับเล็กเลย แต่ผมไม่รู้ผมไม่รู้แบบรูปแบบมันนะครับอาจจะไม่รู้รูปแบบมันรูปแบบมัน เยอะรูปแบบมันเยอะแต่ผมก็เลยเดี๋ยวเอาอันนี้แต่ว่า ใต้นี้มันอาจจะไม่สมบูรณ์นิดหน่อยก็อภัยด้วยนะครับ นะครับนี่ แล้ว อันนี้ยามาโตยานอันนี้ยามาโตะ นั่นนะครับ ยามาโตะ เฉยๆ ไอ้มันก็คือ ไอ้ปืนเล็กนี่แหละปืนเล็กอันนี้มันเป็นปืนใหญ่ปืน มันไม่ใช่ปืนนี่แหละมันเป็นอะไรวะเลปืนเลเซอร์นี่แหละ เอาไว้สลับยิง ยิงยานตัวอื่นยิงยานที่มันเป็นศัตรูอ่ะเออ เดี๋ยวนะผิดเออมันชอบกดผิดตลอดเลย เดี๋ยววันนี้แบบ เงียบ อันนี้ส่วนข้างหลังผมก็ไม่รู้มันเอาไว้ทำไมผมก็เลยสร้างขึ้นไปเลย แต่ก่อนมันเป็นแบบกากาเล็กๆเล็กๆกากๆอ่ะ แต่ตอนนี้ผมทำได้แล้วยูฮู ดีแล้ว ก็มันก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรมันเป็นเหมือนเดิมแต่อันนี้มันดูเท่ๆเดี๋ยวไม่นานผมจะสร้าง สร้าง คลาสสามลำก็คือไม่รู้นะครับ เป็น แต่ แต่มันเป็น สำหรับเรือยามาโตะเท่านั้น อันนี้น่าจะเป็นปืนเลเซอร์อีกหนึ่งแต่มัน ไม่รู้มันสร้างยังไงผมก็เลยสร้างอันนี้เลย ครับโอเค ไปดูเรือตัวเองไอ้ กูดเดอะแฮม กูดเดอะแฮมอะไรวะก็ไม่รู้นะครับไอ้ ลำนี้นะ ก็ไม่รู้ ชื่ออะไรก็ ก็พิมพ์มาก็ได้นะถ้าเห็นรูปภาพ เดี๋ยวผมลงภาพให้ดูแต่ ไม่ต้องมาลงภาพเถอะ ขี้เกียจ ขี้เกียจเถอะ นี่และนี่ก็คือพวกคัดโอลิมปิกนะครับ แต่ผมลืมมาเลยจากแต่มันก็ไม่ปกติ มันก็ไม่มีอะไรมันไม่มีผิด ตรงนี้เนี่ย ต่อไปละ ต่อไปเรืออีกลำหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้เว้ย เนี่ย ก็คือ ควีนเมรี่ที่มันเป็นอ่า อันนี้ควีนอลิซาเบธ ไม่ใช่ไม่ใช่ครีมอลิซาเบธนะครีมอลิซาเบธเบ็ดเบ็ดเบ็ด ทุยอันนี้ เอาลืมชื่ออีกแล้วมันมันเป็นชื่ออะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่า มันชื่ออะไรวะ โอเคไม่ต้องตอบก็ได้ขี้เกียจ นี่ก็คืออันนี้ เอส เอส Traffic นะ อันนี้ เอส เอส L ไม่ใช่ อันนี้ Traffic กับ Nomanic นะครับ Traffic กับ Nomanic อันนี้ก็มันน่าจะเป็น เรือที่ไปช่วยเรือ Titanic นะครับ ไปช่วยเรือ Titanic มันชื่อเรืออะไรวะ ดูยังไม่ใช่ทุย เกือบจะพูดลูซิเทเนียละมันไม่ใช่มันมันเป็นเรืออะไรวะ ใครใครรู้ชื่อเรือลำนี้อ่ะก็คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ก็คือ เรือ Titanic สองหรือว่า Titanic สองนั่นเอง ครับมันรูปร่างมันก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ ไม่ผมขี้เกียจใส่ใบพัดนะครับผมก็ไม่ใส่อันนี้น่ะอันนี้ทุกลำก็ไม่ใส่หมดนะครับผมขี้เกียจครับผม เกียจใส่ใบพัดของมันเยอะ แต่ต้องสร้างอะไรมากมาย แต่อันนี้ เนี่ยมันจะมีทางแบบนี้เว้ยแต่ผมต่อเติมมานิดหนึ่งผมไปดูรูปภาพมาไปดูคลิปเข้ามามันจะเป็นแบบนี้เว้ยแต่ ในชีวิตจริงไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวถ้าไม่มีผมทำแบบ Titanic หนึ่งแบบนี้เลย ต่อไปเรือวิทานิกนะครับวิทานิกหน้าก็ ดูอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหนึ่งครับมันอาจจะ แหลกๆกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้มันเยอะมากเลยดูนะมันกระตุก เนี่ยเวลาหามันกระตุกเว้ย แต่อันนี้มันก็ไม่กระตุก อันนี้กระตุกนิดนึงนะโอลิมปิกเนี่ย เดี๋ยวนะผมอยู่ไกลมันน่าจะเป็นแบบนี้ โอเค เนี่ยมันจะแหลกก็เพราะ เรือวิทนิกนี่แหละก็ ถ้าแหลกก็ขอกลับมาเพื่อด้วยอันนี้ก็คือเรือโอลิมปิกนะอันนี้มันเอ้ยลืมลืมความมามันจะโดนทุ่นระเบิดใช่ไหมแต่อันแต่อันนี้มันโดนอะไรเหี้ยอะไรเลยอันนี้โดน ภูเขาน้ำแตก ไม่ใช่ภูเขาน้ำแตกภูเขาน้ำ แป้นภูเขาน้ำแป้นนี่แหละโดนชนภูเขาน้ำแป้นมันไม่ใช่ชนเว้ยแต่มัน แต่มันอัน ลากเป็นเส้นยาวนะครับ ก็เลยจมไปเลย ทำให้ท่วม ท่วมประมาณ หกห้องหรือว่าสิบหกนี่แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่สิบหกถ้าสิบหกปานนั้น ว่าไปถึงนั่นแล้ว มันประมาณหกห้องนะผมนับดูได้ แต่ ห้องกันน้ำมัน มันไม่ค่อยแข็งแรงไงมันก็เลยปังแตกออกมา แล้วก็ไปอันนั้นอันนี้ก็คือเรือวิทานิกนะครับโดนทุ่นระเบิดปัง ตัวขนาดนี้กูว่าเรือ เรือหายไปครึ่งลำละ อันนี้ก็คือเรือลูซิทาเนียโดนยิงไปประมาณสามนัดถึงสองนัดได้นะครับ ไม่ใช่ถึงสี่นัดได้ ไม่ใช่สองนัดถึงสามนัดได้นะครับ เนี่ยมันโดนตัวนี้ตุ้มแล้วก็ตอนมันจมแล้วมันก็เหลือสองปล่องแล้วก็ตอร์ปิโดเขาก็มายิงตรงนี้อีกครับ ตอนใกล้จะจมแล้ว เขาก็มายิงอีกแล้วมึงจะยิงซ้ำทำไมวะไอเยอรมันเนี่ยเนี่ย โอเคต่อไป เรือ มอทาเนียชื่อเต็ม โมเลทาเนียมอทาเนียชื่อชื่อเต็มโมเลทาเนียนะครับ นี่มันก็ไม่โดนที่อะไรเลยกับเหมือนโอลิมปิกเลยแต่ว่ามันจะมายี มันมันจะทุยมันจะมี มันจะมีแล้ว มันจะมีแบบ แบบลายพยาบาลด้วยนะครับแต่โอลิมปิกมันไม่มีนะ มันแทน <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือเรือ เรือ เรืออาคุตเนียชื่อเต็มอาพุตเนีย ไม่ใช่ชื่อเต็มชื่อเต็มอะไรก็ไม่รู้มันเป็น ชื่อเต็ม อาร์ เอ็ม เอส อาคุตเนีย ครับ H M H H เอาพูดทเนียนะครับผม แต่มันไม่มีตรงนี้ใช่ไหมผมก็เติมเติมไป แต่ผมไม่ได้ใส่มอดจริงๆผมสาบานได้นะครับ อันนี้ผมสร้างมาเองนะ แต่ในมอดมันจะมีแบบ มันจะมีแบบกระจกกระจกชั้นเดียวแต่ แต่ผมมีสองชั้นไงมันก็เลยมีอันนั้น มันก็จะมีหน้าต่างอีซ้อนสองชั้นเลย แต่ ตรงนี้อาจจะเท่นิดหน่อย แต่ มันเหมือนในในของแท้เลยนะครับอันนี้ก็คือ เอส เอส Atlantic นะครับ อันนี้ เอส เอส Britannic นะครับเป็นเรือที่เก่า ที่สุดเลยในปีแปดร้อย อันนี้ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็พูดเรือที่ผมพูดไปนะครับ ก็จบแค่กันแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกด กดกดแชร์ กดอะไรทุกอย่างเลย แล้วก็กด กดคอมเมนต์กับกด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  กดทุกอย่างเลย แต่ห้าม กด แต่ห้ามแต่ห้ามกดไปมั่วๆขนาดนั้นนะ เครื่องล็อกแน่นอน สำหรับวันนี้ ไปบายครับผม พูดคำหยาบก็ขอกลับมาเพื่อด้วยพูดมึงก็ ถ้าพูดมึงก็ ขอกลับมาเพื่อด้วยถ้าพูดเที่ยก็ ขอกลับมาเพื่อด้วยนะครับ เพราะว่า มันมีมากมายอะเรืออันนี้มากมายนะครับสำหรับวันนี้บายบาย โอเคกดอะไรกดอันนี้ไอ้เหี้ย